เออเจ้าที่เจ้าทาง
มันต้องนู่นขงัดคนจะคนนอนดับไฟแล้วเออแม่นอยู่ บอกขงัดคนแล้วแม่นอยู่ขูดเงียบๆนั่งเดี๋ยวขึ้นไปเห็นก็งง ก็นี่แหละไม่
เปิดไฟหมอแบตจังไปแก
เป็นท่านี่ ฮะ
มืดที่มองเห็นเลขเนี่ย เปิดไฟหมอแบตจังวะ
ฮะ
โอ้ยไฟไม่เวทเปิดมีฟิน
โอ้ยหมอแบบนี้มันจะเห็นคักนี่หมอแบบนี้มันแจ้งเด้
เนาะ
ของแต่เตี้ยบางทีบ่แจ้งอันนี้แจ้งอยู่เห็นเลยเนี่ยถ้าแจ้งคักไม่เห็นเลยนะจะบอกท่านต้องมืดมืด
ลูกขึ้นไว้เรื่องลูกลง
ร้อยขาวๆนั่นแหละ
ลูกขึ้นลงจะดู ไว้มันออก
โอ้ยมันบอกคุณคนจะเห็นมันจะเห็นบ่ล่ะมันจะให้บ่ล่ะบอก
เออ เจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานตากเขาตากฝนอยู่ ได้ตัวเด็ดๆก็มาบอกขึ้นให้เห็น เดี๋ยวปิดเปลี่ยนก่อน โอ้ยโอ้ โอ้ยปะเทาเอ้ย เอาเอาเริ่มจะโค้งแล้วเริ่มจะโค้งแล้ว เริ่มมีผลแล้ว
มันบ่ได้ โอ้ยไม่ได้ขูดนี่มันเป็นเปียกเก่านี่
รูปด้วยเตียรูปด้วย
อืม เออเจ้าที่เจ้าทาง
เหล็กอะไรวะ
ลูกหลาน ขอถูกขอหมาน
ถ้าเห็นแล้วจะ ถ้าถ้าถ้าเห็นแล้วจะไปไปรูปซ้ำแต่ถ้ารูปซ้ำเป็นทำไมเด้
ขึ้น ให้ขึ้นมาให้ลูกให้เต่าเห็น
มันจะเห็นเห็น นี่เป็นเลขอะไรวะ
อดอยากถูกอยาก
นี่ตัวนี้เป็นเลขอะไรนี่
ขึ้น
ลองเปิดดู เลขอะไรตัวนี้
ว่า
เนี่ย เนี่ย
อืมขึ้นแล้วเหรอ ขึ้นแล้ว
โอ้นี่เลขสอง
ขึ้นแล้วนะ
เลขสองเลขสอง
อืมอืม
อืมสองอะไร
เฮ้ยดู
อือสองอะไร
อย่าดูอย่าลูบด้วยอย่าดูด้วย เอาเอานี่วัน
ลูกหลานจะหาย
สายไฟไปมันคือ
โอ้นี่คือเลขสี่อะไรวะ
เออคือ
ดำ
คือเลขหา
เออ คือ
เลขสี่ดำดำนี่ไหม
อืมนั่น
ฉีดตัวทั้งเลขห้า
อืม
คือเลขหาข้างล่างนะ ฉันว่าเลย
โอ้นี่สอง
โอ้ย
สอง
มีมีเห็น
มันถึงเห็นดอก
คืออย่างนั้นเห็นอยู่
ต้อง นั่นแหละ
โอ้นี่เลข
ที่เรียกว่าเลขหา
สองห้าวะ
อืม มันโกงเลย
แม่นแม่นแม่นนี่นี่ดำดำฉีดดำดำฉีดปื๊ดนี่หางนิดเดียวนี่ฉีดลงมาเนี่ยเรียกหาซ้อนอยู่นี่ติดกันอยู่นี่
อืม อืมเลขห้าส่วน
อืม
เห็นไหม
เลข
อืม
หัวห้าแล้วก็นี่อันนี้สองมันฉีดลงมานี่นี่หางขึ้นตะวักขึ้นหน่อยเดียว
สองอยู่ข้างบน
อืม
อันนี้สองอะไรวะ
มันบนนี่
ตรง เคยงัดคุณ
สองอะไรวะขึ้นเลขสามตัวเลยตัวน่ะ
เลขห้า
อืมตัวนี้คือเลขสามน่ะ
คักๆเลยเห็นแล้ว
สามสองสามสามสองอะไรวะ นั่นวะ
โอ้ย
อย่า
ใครไหม
หัวอยู่นอน
สามวะ
ฉันว่าเลขห้าเลย
มันเจ็ด
นั่นน่ะ
เนี่ย
อืม
โอ้ตัวนี้ห้าตัว
แกก็ใช้เลขสอง
ตัวนี้สองหักเลยตัวนี้สามสามสอง ไอ้ตัวอะไรวะโทรศัพท์เห็นป่ะเนี่ยกล่องนะ
เลขห้ามาคักเลย
ขอให้แล้ว
กล้องมันค่อยเห็นนะเนาะ
ขอปะเทาเจ้านายให้เลยแหละ ให้กินให้ดูให้เต่าเห็น
กล้องเห็นบ่กล้อง บนนั่นน่ะบนสุดน่ะคุณเลขสามตัวอยู่ตัวนี้สองตัวกลางสองตัวนี้เจ็ดมันอะไรตัวนี้เป็นสองห้าสองห้าเลขตัวนี้ป่ะแม่นบ่
เอาลุงวันแกเห็นเป็นตัวไหนนี่ เห็นตัวไหนวะมัน
ชั้นล่างฉันตัวนี้ฉันเห็นแล้วตัวบนมันฉันจะดูตัวบนมันน่ะ
อืม
ไอ้ตัวบนมันน่ะตัวบนมันเป็นตัวบนมันเป็นเจ็ดเจ็ดอะไรวะ เออแจ้งหลายก็ไปเห็นว่ะเนาะ
นี่ไง อุ้ยเจ็ดจริงๆแต่วันเนี่ย
เออเจ็ด
เจ็ดนั่นแหละ
ดูดำๆเนาะ
เจ็ดสอง เห็นไหมนะ ตัวบนตัวอะไรนะ
สองมันเป็นแปด
ตัวตัวบนตัวอะไร
แปดว่ะ แปดนั่นน่ะ
อืม
ขมวดหัวสองหัวอยู่นั่นน่ะ
อืมนั่นเลย
ขมวดหัวสองหัวอยู่น่ะ เห็นบ่ เห็นบ่
แม่นจริง
แปดได้น่ะ
แม่นจริง
แปดได้น่ะน่ะขมวดหัวมันมีมันมีจุดสองจุดอยู่ขาวๆอยู่เห็นไหม
อืม
เห็นไหม
แม่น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 
เห็นไหม
แม่นเลย
แปดเจ็ดมันแปดสอง ตัวนี้เป็นเจ็ดเป็นสองเจ็ดแปดเจ็ดนี่หว่า
แปดละแปดเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะ
แปดเจ็ด นี่แปดเจ็ดว่าตัวนี้วะ เนาะ
ครับ
เจ็ดว่าไม่เป็นสองหรอกตัวนี้ เจ็ดคักๆเลยตัวนี้แปดคักๆเลยมันมีหัวสองหัวอยู่ติดกันพงวงอยู่นะใช่ไหมแต่ว่าเจ็ดตัวใหญ่
เจ็ดแล้ว อืม แม่นจริง
เจ็ดมันตัวใหญ่ใช่บ่
อืมใช่ใช่
เนี่ย
แปดแล้วข้างบนน่ะ
เออแปดแล้วนั่นน่ะมันขมวดมันทั้งใจตัวมันมันมีจุดขาวขาวสองขาวอยู่เนาะ
ครับ
มันมันเป็นระวงเหล็กแปดอยู่เนาะ นะ
โอ้
ลองลองลองดำดำบรุษกัน
นั่นแหละ
ตัวนี้เป็นสองห้าจริงวะ นี่ตัวดำนี่สองห้านี่ ตัวที่ที่เล็กนี่ สองห้า
ได้แล้วเขาอ่านอีกเยอะเหรอ
พูดเลขตัวนี้อ่านเยอะนี่เลข เจอเลขดังอยู่นี่ตัวนี้ ตัวนี้เลขดังเลยตัวนี้